กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนที่ติดตามช่องมาดามเมียฝรั่ง in Sweden นะคะวันนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้าอ่าขอโทษขออภัยหลายๆค่ะกะเสียงยายดาวอาจสิบ่ม่วนปานใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่ามีอาการแบบเป็นหวัดเจ็บคอจั่งซี้นะคะพี่น้อง แล้วก็ดอกอ่าทิวลิปนะคะ จากคลิปที่แล้วจนเหลืองหมดค่ะพี่น้องบ่กล้าทิ่มค่ะ <laughs> มันแพงค่ะ อันซื้อมาคือช่วงลดราคาค่ะพี่น้องจ๊ะอืมอาจสิเหลืองๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็อยากสิเพิ่มความสดใสในบ้านนะคะพี่น้องจ๊ะอ้ายหลังจากที่อ่ายายดาวเฮ็ดน้ำมีกะทิแล้วเรียบร้อยยายดาวก็บ่ทันกินดอกค่ะ แต่ก็สิมานั่งเว้ากับพี่กับน้องซะก่อนอ่าอันที่ถ่ายอันน้อยๆลงไปนะคะยายดาวจัดใส่ถ้วยแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เพื่อที่ว่ายายดาวสิได้เอาไปลง TikTok ค่ะพี่น้อง <laughs> ยายดาวอยากเล่น TikTok ค่ะยายดาวเอาไปลง TikTok ค่ะพี่น้องจ้าเว้ามาแล้วก็หิวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า TikTok มันก็ต้องเฮ็ดในอ่าเฟรมที่ว่าไอ้อิหยังก็ละน้อยๆลงไปนะคะ มันบ่คืออ่าใน YouTube เนาะค่ะพี่น้องยายดาวเฮ็ดน้ำมีกะทิหลายหลายค่ะพี่น้องหม้อบักใหญ่หนึ่งค่ะ เพราะว่าหยังอ่า ถ้าเกิดมื้อใดเรามันนะคะพี่น้องเราเฮ็ดภาระเก่าๆของเราหมดแล้วเราก็สิอยากเฮ็ดอันนี้ไว้นะคะยายดาวสิอ่าเฮ็ดไว้นี่ไว้ถ้ากินหลายๆมื้อนะคะ อาจสิใส่ช่องแข็งไว้เป็นอาทิตย์นะคะยายดาวเฮ็ดหม้อสี่ลิตรนะคะ พี่น้องหม้อใหญ่ใหญ่ค่ะน้ำมีกะทิแจกทั้งหมู่บ้านก็บ่หมดค่ะพี่น้องอ่าหลายคนเพิ่นมากินกับยายดาวน้องนุ่งหรือว่าเพื่อนฝูงเพิ่นมากินกับยายดาวเพิ่นก็บอกว่าแซ่บยายดาวเฮ็ดน้ำมีกะทิแซ่บเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายดาวก็ดีใจหลายหลายค่ะ อ่า ที่ผู้ใดได้มาซิมน้ำยาหมี่กะทิยายดาวแล้วเพิ่นบอกว่าแซ่บนะคะ น้องนุ่งแต่ละคนก็บอกพี่ดาวไอ้ ทำน้ำหมี่กะทิให้หนูกินหน่อยหนูอยากกินเพิ่นว่าอืม น้องเขาจนยอมสิซื้ออ่าวัตถุดิบมาให้ยายดาวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> บัดนี้ยายดาวเป็นคนมักในการทำอาหาร ก็ดีใจนะคะพี่น้องจ๋า ที่ตอนนี้หลังจากที่ถ่ายอ่า ลง TikTok แล้ว ยายดาววางไว้โต๊ะกับข้าวนะคะไอ้ไอ้ที่สิกินแต่ว่าตอนนี้ยายดาวอุ่นน้ำยาหมี่กะทิไว้อยู่หอมหอมค่ะพี่น้องจ๋าหอมแห้งค่ะ <laughs> หอมหลายค่ะเดี๋ยวยายดาวขออนุญาตไปคนกันแป๊บหนึ่งค่ะ แดดออกดีดีเนาะค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ อืมอากาศอยู่ที่แปดองศานะคะขนาดอากาศดีนะคะแปดองศา บ้านเฮาสี่สิบองศานะคะ อ่า มื้อนี้ยายดาวได้ไปซื้อของนะคะ ของร้านไทยมากค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งแหน่ ค่ะ อ่ากะสิมีตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ตะไคร้กระชาย กระชายแล้วก็ข่านะคะหัวข่า ที่ยายดาวสิได้มากินกับก้อยกับลาบนะคะกับตำบักหุ่ง แล้วก็หอมเปรย์นะคะหอมเปรย์ ยายดาวสิเอามาเฮ็ดลาบ อันนี้เป็นของเจ้าของเนาะค่ะแต่บัดนี้ อันนี้ซื้อมาให้ลูกชายค่ะ <laughs> ได้ใบกะเพรามาค่ะพี่น้องจ้า ได้ใบกะเพรามา แล้วก็เนื้อบดเนาะค่ะเนาะซื้อเนื้อบดมา หมดไป สองพันแปดร้อย บาทเนาะค่ะแค่นี้ก็ได้เนาะพี่น้องจ้าแพงแฮง แพงหลายหลายค่ะบัดนี้ก็สิมาเข้าเรื่องราวของยายดาวเนาะค่ะเนาะ อ่า ยายดาวมีอาการแบบว่า บ่สบายเนื้อสบายตัวมาเป็น หลายเดือนแล้วค่ะพี่น้องตั้งแต่ยายดาวได้วัคซีนมา เอ่อ เข็มแรกบ่เป็นหยังค่ะเข็มแรกไฟเซอร์อ่าเดือนกรกฎาปีกายเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยัง จากนั้นมานำเข็มสองเข็มสามเข้า ยายดาวเริ่มสิบ่มีความรู้สึกที่ดีแบบ เจ็บไข้ได้ป่วยออดๆแอดๆนะคะพี่น้อง ก็คือจั่งพี่น้องได้เบิ่งคลิปยายดาวมาแล้วนะคะว่า ตั้งแต่เข็มแรกมายายดาวสิ มีการไอการหยังกระหน่ำมาพี่น้องก็แนะนำมาว่า ให้ต้มขิงต้มบักนาวต้มหยังดื่มนะคะยายดาวก็เฮ็ดหมดทุกอย่าง <coughs> ตอนนั้นยิ่งหนักกว่านี้ค่ะบัดนี้ก็ไข้แน่แล้วค่ะแต่ว่า บัดนี้ยามคืนยายดาว นอนบ่ค่อยสบายโตปานใด ยิ่งนี่เข้าเดือนที่สามแล้วค่ะที่หลังจากที่ติดโควิดโอมิครอนบ่ค่ะ ขณะคุยกับพี่กับน้องนี่ยายดาวก็เมื่อยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มีล่าสุดเมื่อคืนนี่ ยายดาวมีอาการบ่ดีนี่มาสิบักสองอาทิตย์แล้วค่ะ แล้วก็ อาการล่าสุดเมื่อคืนนี่ยายดาว นอน รู้สึกว่ามันตันดังนะคะพี่น้องจ๋ามันเป็นหวัดเป็นหยัง แต่บ่ค่อยไอแต่เป็นหวัด แล้วก็สิมีอาการเพลียมีอาการอิหยังแบบบ่บ่กระตือรือร้นนะคะพี่น้อง บ่อยากไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่อยากหยังนะคะ เว้าง่ายๆว่าหลังจากที่ติดโควิดมาแล้วนี่ร่างกายยายดาวบ่คือเก่าค่ะ ร่างกายยายดาวสิปฏิเสธปฏิเสธอ่างานหนักนะคะพี่น้องจ๋า ก็ได้แต่นอนอยู่ในห้องแล้วก็ได้เอ่ยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะยิ่งก็บ่คุยกัน ได้เอ่ยกับพ่อใหญ่ฝรั่งว่า ฉันรู้สึกบ่ค่อยดีเด้อฉัน คงสิป่วยนี่แหละ ย่างหนีไหมคะพี่น้อง ย่างหนีอะว่าซั่นว่า หาว่าเราใจเสาะขี้แบะแงะงอนบ่ บ่เข้มแข็งเนาะ จักสิว่าแนวใด คันเว้าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยให้เลาฟังเลาบ่ค่อยสนใจค่ะ ดีแต่เราสนใจเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเลานะคะพี่น้องจ๋า ผู้ใดเบิ่งคลิปยายดาวแต่ก่อนก่อนมานะ ยายดาวเป็นหยังจั่งมีความเจ็บแค้นกับพ่อใหญ่เรื่องแบบนี้ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเลาเปียงบ่สนใจ นะคะ ยายดาวก็เลยเก็บความแค้นมา เรื่องอื่นพ่อใหญ่อาจสิดีกับยายดาวทุกอย่างแต่ว่า เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของยายดาวพ่อใหญ่บ่สนใจ ยายดาวเงิดหลายจ้ะพี่น้องจ๋า บัดนี้โตเลาเองก็ หาหมอคือกันค่ะ โตเลาเองก็หาหมอ เลาว่า ฉันไปหาหมอเด้อว่าซั่นมื้อนี้ ฉันไปหาหมอมาว่าซั่น เขาตรวจเลือดตรวจหยังฉันทุกอย่างเลยว่า ฉันสิไปเมืองไทย ฉันเป็นนั่นเป็นนี่บ่ว่าซั่นว่า แต่ว่าตรวจออกมาแล้วผลเลือดฉันก็โอเค เรื่องป่วยฉันก็โอเคว่าซั่นว่าพี่น้องข้อยก็เงิดหมอประเทศนี้คือกัน เพิ่นบ่เบิ่งคนประชาชนของเพิ่นบ่ว่าพ่อใหญ่ข้อยน่ะป่วยว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ยข้อยก็บ่อยากพากย์ เขาเจ้าเช็กแนวใดว่าพ่อใหญ่บ่ป่วยพี่น้อง อืม ทุกอย่างข้อยโอเคหมดดาวว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นอยากเว้ากับข้อยหลาย อืม บาดนี้ ต่างคนต่างป่วยยายดาวก็เลยว่า เอาละมื้อนี้มารับข้อยแหน่ซั้นดอก ข้อยรู้สึกบ่ค่อยดีข้อยเลิกงานแล้วแต่ว่าข้อยเมื่อยข้อย ขึ้นรถเมล์บ่ได้ดอกข้อยเมื่อยแรง แล้วข้อยก็สิไปแวะร้าน อาหารไทย เสียงเลาพี่น้องเสียงเลาพี่น้องได้ยินบ่คะ เสียงเลา เลาได้ยินยายดาวเฮ็ด YouTube เลาบ่ค่อยมัก อืมเลาจอบฟังว่ายายดาวสิเว้าหยัง เลาจอบฟังบ่ ว่ายายดาวสิเว้าหยังกับพี่กับน้อง ผลตรวจของพ่อใหญ่ก็ออกมาปกติค่ะพี่น้องจ๋าดีทุกอย่างทุกแนว นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋าถึงสิมีผัวเฒ่าปานใด มันก็ยังดีกว่าบ่มีเดะผัวฝรั่งนี่ เพราะว่าหยังหนึ่ง เป็นไม้เป็นค้อนกันหมาให้เราเนาะ มีพ่อใหญ่ฝรั่งอยู่นี่ทั้งๆที่เลาป่วยอยู่นี่ ส่ำมีตำรวจห้าโรงพักพู้นเดะเนี่ยดูแลเราเนี่ย เขารู้ว่าเราอยู่กับพ่อใหญ่นี่เขาเช็กมาปั๊บเขาบ่กล้ามาแหยมยายดาวนะคะอยู่ต่างประเทศนะคะ อ่าต้องมีผัวฝรั่งค่ะนี่ค่ะ คือสิ่งที่เราที่สิใช้ประโยชน์กับฝรั่งได้นะคะแต่เราอยู่ผู้เดียวมันสบายก็จริงอยู่แต่ว่ามันบ่มีผู้ใดเกรงใจเราเนาะค่ะเนาะ แต่มีผัวฝรั่งแล้วก็ หลายหน่วยงานหลายหม้องก็เกรงใจ แม้แต่ผู้ร้ายอ้ายขโมยก็บ่กล้าขึ้นบ้าน เพราะว่าเรามีผัวฝรั่งค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยหอมน้ำมีกะทิหลายค่ะพี่น้องหอมอยากกินแล้วค่ะพี่น้อง อ่า ยายดาวก็ ไปทำงานยายดาวก็บ่บ่ลงมาหาหมู่นะคะ เพราะว่ายายดาวอาการบ่ค่อยดี แต่เพิ่นก็บ่โทรหา เพราะว่า มันรู้สึกบ่ดีนะ ฟีลลิ่งบ่ดีเนาะเว้าง่ายๆขณะที่ยายดาวเว้ากับพี่กับน้องอยู่นี่ก็ยังเสียงเมิบๆเนาะค่ะพี่น้อง อืม บางครั้งยายดาวก็คิดว่าโอ๊ย สิได้ไปบ่น้อเมืองไทย สิได้นอนโรงพยาบาลอยู่สวีเดนซั้นดอกว่าพี่น้อง ยายดาวรู้สึกบ่ค่อยดีค่ะ ยายดาวบ่หาวบ่หันมาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่ารำคาญยายดาวเด้อค่ะเด้อพี่น้องจั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ from เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ทุกคนแต่ละประเทศทั่วโลกนะคะบ่ว่า เอฟ ซี อ่าที่เป็นยูทูบเบอร์ในต่างประเทศเดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดนหรือว่าเนเธอร์แลนด์นะฮอลแลนด์หรือว่าเมืองไทยยายดาวก็กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมาให้กำลังใจยายดาวนะคะพี่น้องจ๋า อ่า เสียงยายดาวกะสิแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ารู้สึกเหงาๆเพราะว่ามันเมื่อยเนาะ นอนบ่เต็มอิ่มยามคืน อาจสิเปิดหน้าต่างนอนบ่ก็บ่ได้เปิดเนาะค่ะเนาะ เป็นหวัดค่ะพี่น้องจ๋า เป็นหวัดหายใจบ่สะดวกบ่คือเก่า ค่ะถ้ามาเบิ่งกันต่อไปค่ะว่า อีกอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าสิดีขึ้นบ่คันบ่ดีขึ้นยายดาวสิโทรหาหมอค่ะพี่น้องจ๋า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องยายดาวหิวข้าวแล้วค่ะยายดาวสิไปกินหมี่กะทิ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ เห็นบ่คะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องจ้า เผาขึ้นมาพี่น้อง